สวัสดีค่ะ ตามไปกับMameawJaนะคะ วันนี้เราตามพ่อๆมาสัมมนาที่จอมเทียน เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะคะ แล้วก็ตอนเช้านะคะจะพาไปชิมอาหารอร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามา
เป็นร้านดังของจอมเทียนเลยนะคะตามเราไปดูกันเลยจ้า
เที่ยวชายหาด แถวแถวไหนนะ
หลังจากตอนเนี้ยก็คือ
ไม่เห็นพ่อบอกมีกิจกรรมอยู่
ใช่ไหมนี่น่าจะของพ่อ
ไม่ใช่ ของพ่อเมื่อกี้เลยไอ้เลโก้อยู่ตรงนู้น เหมือนอันนี้เขามี
นู่นเราต้องไปนั่งโซนนู้นโซนที่ฝรั่งนั่ง
เราลงไปตรงทะเลก่อนไหม อุ้ย
อยากเล่นน้ำเป็น
เอาเลย
โอ้โห
วิ่งไปเลยวิ่งเล่น
วิ่งนู่นนู่นตามพี่เมย์ไปลูก วิ่งวิ่ง
เนี่ยเมื่อกี้บอกพ่อว่าจะเอาไอ้ที่ตักทรายมา
อ๋อ
มาเร็วกวินเดี๋ยวให้พี่ฟางมาดู
ไปวิ่ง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 
มาเร็วกวิน โหยยังสวยเลยอะ สุดยอด ฮัลโหล มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณกวิน ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้น
อุ้ยดูมีบอลเหมือนน้องเลยนะอุ้ยดูน้อง
อยู่กับป้าเล่นได้แน่นอน ใช่ไหมกวิน
มาเร็วมานี่ วิน
ไม่ได้แล้ว
มาเร็วนี่
สนุกไหม ต้องไปซื้อแล้วยอมไม่ได้
ดู มันสวยขนาดไหน อันนี้คือชายหาด เขาเรียกอะไรนะ ชายหาด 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 ทะเล ติดทะเล หาดจอมเทียน เป็น โรงแรม
สวยไหม
ป้า รีวิวให้หน่อยครับ
รีวิวร้าน
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้ย
อันนี้คือบริเวณร้านนะคะครัวป้ารุณ ชายหาดจอมเทียน โอ้โหลมแรงมากเลย ติดริมทะเล คนเยอะมาก มีคนรีวิว ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นร้านดัง มีอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็เปิด 11:30 เราก็เลยไม่ได้ไป เราก็เลยมาร้านนี้แทน เดี๋ยวเรากำลังรออาหารอยู่นะคะ เห็นเขาบอกว่า ร้านนี้ร้านเด็ดเรื่องเครื่องแกง เดี๋ยวเรามาดูว่าเราสั่ง เมนูแกงไปหนึ่งอัน เดี๋ยวไปดูว่าจะอร่อยมากขนาดไหนนะจ๊ะ
เนี่ยเก็บชามโต๊ะห้าเลย กะละมังไม่ใส่เลย
ครัวป้ารุณ
กะละมังไปใส่กะละแมตามมา
อะไรต้มยำ
เออ เอาเราต้องลองไง อันนี้คือแกงป่าปลาอะไรนะฮะ จำไม่ได้ หมึกไข่ ไม่ใช่หมึกไข่หมึกผัด ไข่เจียวปู โอ้เหลืออีกกี่อย่างอีกสองอย่าง แต่หิวแล้วว่ากินได้เลยไหม กินเถอะ
เนี่ยสวง
อันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้มารุมมาตุ้ม ด้วยความหิว หมดทุกอย่าง number one คือ แกง number one คือแกงป่า แกงป่าทะเลอร่อย แล้วก็ ปลาหมึกผัดไข่เค็มก็อร่อยน่ากินจ้ะ ร้านนี้
เต็มอิ่มกับวิวพระอาทิตย์ตกดิน ฟังเสียงคลื่นทะเลซัดหาดทราย ได้ทั้งผ่อนคลายแล้วก็ได้พักผ่อนแบบเต็มๆเลยค่ะ ที่โรงแรมอาณาอนันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าพัทยา แล้วก็ปิดท้ายด้วยอาหารอร่อยอร่อยนะคะ จากร้านป้ารุณ เป็นร้านดังในโซเชียลที่ตามมาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ